วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเป็นพระอารามหลวงแห่งสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ห่างจาก อำเภอเมืองเชียงใหม่ประมาณ 58 กิโล เป็นสถานที่ ที่ผู้คนต่างหลั่งไหลมาสักการะ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีจอมทอง ซึ่งเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ที่ชาวล้านนามีความเชื่อว่าเป็นที่สักการะของคนที่ เกิดในปีชวดหรือว่าปีหนู แต่ว่าผู้คนทั่วไปก็มาสักการะเคารพในฐานะที่เป็นพุทธสถาน แล้วก็มานมัสการพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นพระทักขิณโมลีธาตุ กะโหลกพระเศียรเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ณ สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญเป็นวัดที่เก่าแก่อยู่คู่บ้านคู่เมืองจอมทองมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปี แล้วก็เป็นวัดอันสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งวัด เมื่อจังหวัดเชียงใหม่มีเหตุการณ์สำคัญของจังหวัดอย่างเช่น เมืองเชียงใหม่มีอายุครบ 720 ปี จะมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เป็นที่เคารพนับถือ ของจังหวัดเชียงใหม่ 3 อย่าง หนึ่งในนั้นก็คือ พระบรมธาตุศรีจอมทอง ชาวบ้านก็จะเรียกว่าการอัญเชิญพระธาตุเข้าเวียง ซึ่งจะเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษบรรพชนของคนล้านนาเนี่ยทำกันมาสืบทอดกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน ที่เวลามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในเมืองเชียงใหม่ จะต้องอัญเชิญพระบรมธาตุศรีจอมทองเข้าไปเมืองเชียงใหม่เพื่อให้ผู้คนในเมืองได้เคารพสักการะ เฉพาะในวาระโอกาสอันสำคัญของเมืองเชียงใหม่ นั้นวัดพระธาตุศรีจอมทองนั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญในแง่ของโบราณสถานด้วย ในแง่ของสิ่งสักการะอันมีพระบรมสารีริกธาตุ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐาน มีการเผยแผ่และก็มีการแนะนำมีการสาธิตและมีการอบรมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
จันเฟอร์นิเจอร์ ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์บ้านและที่ทำงานอย่างครบวงจร ร่มธรรม ร่มใจ